ในการสื่อสารครับ ยุคปัจจุบันนี้ครับ คุณใช้การสื่อสารผ่านช่องทางไหนมากที่สุดครับ โทรศัพท์นะครับ เปิดกล้องคุยกัน เจอหน้ากัน หรือว่าช่องแชทครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ คนส่วนใหญ่ครับ มักจะใช้ช่องแชทเป็นหลักถูกต้องไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วครับมันเคยมีการศึกษาค้นคว้าครับและการวิจัยว่าความสำคัญหรือประสิทธิภาพของการสื่อสารครับ แบ่งออกเป็น สาม อย่างด้วยกันนะครับ นั่นคือข้อมูลหรือว่าเนื้อหานะครับ อันที่สองก็คือน้ำเสียงและอันที่สามคือภาษากายครับ เขาแบ่งเปอร์เซ็นต์เป็นแบบนี้ครับ เนื้อหาเนี่ยความสำคัญหรือประสิทธิภาพเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ น้ำเสียงอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ และภาษากายอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นครับ เคยเจอสถานการณ์นี้ไหมครับ บางครั้งเพื่อนเราพิมพ์มาสั้นๆว่าครับ ค่ะ อืม อือ อะไรแบบเนี้ย แล้วเราเกิดการตีความครับว่า เฮ้ย จังหวะนี้เพื่อนเราไม่พอใจหรือเปล่า หรือ เอ้ย หรือจังหวะนี้เพื่อนเรามีอะไรแปลกไปหรือเปล่า นั่นแหละครับ เพราะว่าการตกหล่นอีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำเสียงและภาษากายมันหายไปครับ ในช่องแชทเราจะเห็นเพียงข้อความนะครับ มันเลยเกิดการตีความที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณจะสื่อสารเรื่องสำคัญอะไรบางอย่างกับใครสักคนครับ ผมแนะนำครับ น้อยสุดให้โทรหาเขา เพื่อที่เขาจะได้รับรู้ทั้งเนื้อหาและน้ำเสียงว่าคุณกำลังรู้สึกอย่างไรครับ และทางที่ดีที่สุดเลยครับ ไปเจอหน้ากันครับ face to face คุยกันครับ องค์ประกอบของการสื่อสารเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากติดตาม Learning Hub Thailand และส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับ